ตอนนี้ผมอยู่ที่ครัวสองเมืองนะครับ กับแม่ครัวที่น่ารักคนนี้นะ นี่นี่ครับนี่พี่บังพี่บังเลาะนะครับ ใจดีมากๆเลยครับนี่ให้กระท้อนนะครับ ให้กระท้อนไปกินด้วย
แล้วก็
แล้วก็กล้วยด้วยนี่ครับ โอ้ยผมอยู่ได้อีกยี่สิบวันเลยนะกล้วยนี่นะ
อยู่ได้ยี่สิบวันเลย
<laughs> นะใครผ่านมาตรงนี้ตรงนี้ก็เรียกอะไรนะครับ
เอามะขาม เอามะขาม
อ่าวมะขามนี่มาเลยนะครับ มากินที่ร้านนี้เลยนะครับ ชื่อร้านครัวสองเมืองโดยคุณพี่อะไรนะครับ
นะคะ
ก็ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นแต่แจ๊กี้
อะไรนะ
แจ๊กี้
โอ้ยชื่อน่ารักมากเลย คุณพี่แจ็คกี้นะครับทำอาหารอร่อยมากดู ดูผมกินไม่เหลือเลยนะครับ แล้วก็เด็ดสุดเลยนะครับนี่ตัวนี้
น้ำพริก
น้ำพริกผมเชื่อแล้วข่าวแสดงว่าไม่ใช่ข่าวลือ เขาบอกว่าน้ำพริก ปักใต้อร่อย นี่นี่นี่ต้องมากินนะทุกคนโอ้ยอ้าวแค่นี้นะครับ ถ้าใครผ่านมาทางนี้อ่าวมะขาม ครัวสองเมือง
สองเมืองเดิน
นี่เนี่ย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 ให้ดูบริ นี่ครัวสองเมืองครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสนามนะครับ ลงมาจากสนามก็มากินได้เลยตรงนี้ โอเคขอบคุณครับ โอ้นี่ครับอาหาร มีอาหารโอ้เยอะเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวปาดแบบเร็วๆให้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวพี่บังโละจะพาไป เตาลิงนะครับ เตาลิงเตาลิงคือไปเล่นนะครับไปดูเดี๋ยวไปดูเรือนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรโกงกลางบ่ ป่าโกงกลางนะทุกคน โอ้มาถึงแล้วนะครับนี่ โอ้ยบรรยากาศทุกคน โอ้ นี่ครับ ไม่เคยมาแบบชิดขอบทะเลอย่างนี้เลยโอ้โห พี่บังเลาะพามาดูเครื่องเรือนะฮะ นี่เฮ้ยทุกคน นี่มันน้ำทะเลนะเนี่ยอุ้ยบรรยากาศแบบนี้ไม่ ไม่ได้มีบ่อยๆนะโอ้โห เอาแล้วพี่บังพี่บังเลาะแบบถอนกางเกงละ <laughs>
เข้ามาหน่อยก่อน
ผมผมต้องลงไปด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องหมดแรกคนมา
อ๋อโอเคโอ้โหย อันนี้คือน้ำสูงสุดนี่แค่ไหนครับ
นู่นน่ะน้ำท่วมหมดน้ำท่วม
ไม่ไม่ท่วมถึงบ้านไหม
ถึงใต้ถุนบ้าน
อ๋อก็คือเอาเอาแค่นี้เต็มที่คือใต้ถุนบ้าน อ๋อ แจ๋วเลยครับทุกคน โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่คือทะเลทะเลอันดามันนะฮะฝั่งนี้
นี่อาน้ำบ่อ
เขาเรียกอะไรนะ
เอาน้ำบ่อ
อ่าวน้ำบ่อ แจ๋วเลยสุดยอดเลยครับ อันนี้กำลังต่ออยู่เนาะต่อเรืออยู่
ต้องกำลังต้อง
อ๋อกำลังซ่อมโอเคครับแม่แจ๋ว แล้วเรือไหนที่เอาไปตกหมึกตกอะไร
นู่นไอของพรรคพวก
อ๋อของพวกพวกนะโอเคเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปถัดไปแล้วกัน โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับทุกคน แม่ ไอตัวนี้เนี่ยอันนี้ไปเคยไปไกลสุดดิแถวไหนครับหรือว่า เกาะอะไรนะ เกาะราชา โอ้แจ๋วนะครับ ชื่อปอยิปซีนะครับ ปอยิปซี หกสามห้าศูนย์เจ็ดสองห้าเจ็ดนะครับ โอ้แจ๋วเลย อะไรนะฮะ มีทะเบียนเรือพร้อมแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เรือส่งเดชนะ <laughs> มีทะเบียนเรือพร้อมนะทุกคน โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยนะ อันนี้เป็นกล้องจาก iPhone นะ โอเค สวยไหมกล้องจาก iPhone คุณภาพก็ค่อนข้างดีหน่อยนะฮะ ขออนุญาตถ่ายแบบแพลนแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งนู้นดีกว่า เอ้ย นี่ครับทุกคน แหม ออกจะเว่อร์ๆหน่อยนะ <laughs> สวยมากเลยนะฮะ แหมชีวิตติดเกาะสักที โอ้ย วิวแบบนี้เนาะ วิวสวยมากนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาก็เดินสายไฟได้นะนี่ เห็นไหมครับ นู่นเดินสายไฟไปถึงนู่นบ้านหลังนู้น นี่ดูว่า โอ้โห เกาะฝั่งนู้นไม่รู้นะเกาะอะไร เอ๊ะมันน่าจะไม่ใช่เกาะหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับทุกคน แต่วิวสวยมาก นี่มุมมองอีกด้านหนึ่งนะฮะ ว้าย บรรยากาศชาวเลนะฮะทุกคน แจ๋ว อ่า เดี๋ยวผมพามาดูเขาซ่อมเรือนะครับ แต่ว่าไอเรือมันเป็นเป็นรูเนี่ย
ครับ
ไอมันเป็นรูเนี่ยมันผมคิดไม่ออกเลยว่าถ้าลงไปเนี่ยน้ำมันมันเข้าแน่นอนเขาเขาจะใช้อะไรในการเขาเรียกว่ายาแนวหรือเปล่า
ยาเป็นยาแนวครับยาแนวแล้วก็ใช้แบบด้ายดิบอะ ด้ายดิบแล้วก็ตอกเข้าไปครับตอกตอกตอก
อ่า อืม
มันอาจจะมีกาวเดี๋ยวนี้เขาเขาทันสมัยได้ใช้กาวเลยครับผม
อ่า ใช้กาวเขาเรียกกาวอะไรเนี่ยกาวใส่
ฮะ อ่าเป็นกาวนี่กาวเรียกกาวใส
นี่นะครับทุกคนเห็นไหม
ที่ผ่านมาโน่นเขาใช้อ่าน้ำมันยางแล้วก็เป็นขี้ชันที่ทางภาคใต้เขาเรียกนะครับ
กาวใส อ่า
ขี้ชันน้ำมันยางมาผสมเข้ากันแล้วก็มายาแนว
ครับ อืมอืมอืม
หลังจากที่เราตอกด้ายดิบเข้าไปแล้วครับผม
ครับ อืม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 แจ๋วแจ๋ว
อ่า
ฝนตกครับ ว้าว เลยมาหลบอยู่ในบ้านของ พี่บังเลาะนะครับนี่ มีแมวเหมียวอยู่ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแมวเหมียวหลายตัวเลย บรรยากาศฝนตกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับได้เลย
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ฝนตกฝนตก ทุกคนมาแล้ว มาแล้ว อืม <laughs> เจ้าแมวเหมียว เป็นคนรักแมวเป็นคนรักแมวดูดูดิมาดิมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว